คลิปพี่อิ่มกับแพนเตอร์วันนี้ใช่ไหมคะ มีเยอะเลยเดี๋ยวจะทยอย เดี๋ยวจะทยอยโพสต์ เดี๋ยวจะทยอยโพสต์พี่อิ่มเอ่อนครศรีธรรมราช โอเค ยะรายะราไม่มีอะไรรีวิวจะยะราวิวสวย ยะราอยากรู้ว่ามีอะไรดีต้องไปที่ยะรานะจ๊ะ <laughs> ดีไหมดีไหมอืมพี่อิ่มคะไลฟ์ทุกเสาร์เลยได้ไหมดีค่ะ ก็อาจจะเร็วกว่านี้หน่อยเนาะน้องๆจะได้ไม่นอนดึกมากเนาะเออน้องชม น้องชูก้าชา ชูก้าชาสวัสดีนะฮะน้องวุ่นเหรอ น้องจริยา พี่อิ่มเอ่อร้านเป็ดนครปฐมอ่านไม่ทัน มามาเจริญเจริญอะไรวะ อืม เอ่อเชียงใหม่ ก็มาพี่อิ่มมาจังหวัดเลย ใช่วันนี้ไปที่งานบวชเจอน้องมาจากจังหวัดเลยด้วย เขาก็เขาก็น่าจะรู้